เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ มีทางให้เธอ ก้าวเดินทุกวัน
การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็นับว่ายาก
อย่าท้อ
การดำรงชีวิตอยู่ของเหล่าสัตว์
ความหวังยังรอเธอ
ก็นับว่ายาก การที่จะได้ฟังสัทธรรม ก็นับว่ายาก
อย่าแพ้ใจตัวเรา
การที่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย จะเสด็จอุบัติขึ้น
ไม่สิ้น
ก็ยิ่งยาก
เป็นห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบ
สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ รายการชีวิตไม่สิ้นหวังทางช่อง 3 นะคะ พบกันอีกแล้วในสัปดาห์แรกของปี 2567 ค่ะ เราคงต้องการกำลังใจ ต้องการความเข้าใจ และต้องการอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่จะดำเนินชีวิตไปด้วยดีในชีวิตใหม่ปีใหม่นี้ วันนี้ที่วัดพระราม 9 ค่ะ เราจะยังพบและพูดคุยกับพระราชยานกวี หรือท่านเจ้าคุณปิยโสพล กราบนมัสการท่านเจ้าคุณค่ะ
เจริญพร
ชีวิตไม่สิ้นหวัง
ท่านเจ้าคุณคะ ตั้งแต่ที่เรารู้สึกตัวออกจากท้องแม่ แล้วก็พอจนกระทั่งเติบโตขึ้นมา หลายๆคนเลยค่ะ ต่างก็มีคำถามในชีวิตของพวกเราค่ะ และยิ่งโดยเฉพาะถ้ามีโอกาสได้อ่านบทกวีนะคะ ซึ่งเป็นบทกวีมีโอกาสอ่านชื่อว่าบทกวีชีวิตที่เขียนโดยสิริวยาสหรือว่าท่านพุทธทาสนะคะ ตั้งคำถามผ่านบทกวีกับท่านเจ้าคุณนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมอ่านบทกวีสั้นๆค่ะ บทกวีชื่อว่าชีวิตนะคะ ชีวิตคืออะไรกันฉันคิดว่า เป็นความบ้าของธรรมชาติประหลาดขันธาตุปรุงแต่งแห่งกายใจไขว่เป็นควัน เป็นธาตุความอร่อยชั้นสัญชาตญาณ ชีวิตมีทำไมกันฉันเห็นว่า เพื่อความบ้าถึงที่สุดสิ้นสังขาร สงบกายใจเย็นเป็นนิพพาน อวสานแห่งความทุกข์ทุกสิ่งอัน คำถามใหญ่ก็คือเราเกิดกันมาทำไมคะท่านเจ้าคุณ เพราะว่าพอตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ร้องเลย
ใช่
การร้องมันก็เหมือนกับแสดงให้เห็นถึงความทุกข์ที่มันได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วพอดำเนินชีวิตต่อมาสารพัดสารเพเรื่องราวที่ก้าวเข้ามา แม้ว่าเราจะขึ้นปีใหม่แล้วก็ตามนะคะ แต่ความทุกข์ก็ยังติดตามเรามาจนถึงวันนี้ในวันปีใหม่นี้ด้วยเช่นกัน แล้วจะทำอย่างไรดีคะที่เราจะรู้ว่าเราเกิดมาทำไมแล้วถ้าเกิดแล้ว ทุกข์น้อยลงหรือไม่มีทุกข์เลยจะต้องทำอย่างไรค่ะ
ไวรัสก็มีวัคซีน
ค่ะ
ในพิษงูก็มีเซรุ่ม
อืม
ในทุกข์ก็มีธรรม ในกิเลสก็มีนิพพาน
ค่ะ
ในวัฏสงสารเนี่ย ก็มีบุญบารมี ในกรรมยังมีอโหสิกรรมเลย
อ๋อแปลว่าทุกๆอย่างนั้นย่อมมีทางออกของมัน
ใช่ ฉะนั้นการมาเกิดเนี่ย
อืม
ถ้าเราคิดว่าชีวิตมันเป็นธรรมชาติเป็นอย่างนี้แหละ เราก็จะไม่ได้คิดไกล คิดไกลไปถึง การที่จะ มองเห็นว่าชีวิตมันเป็นทุกข์ จนไม่น่าอยู่
อืม ค่ะ
พระพุทธเจ้าจึงใช้คำว่า ในกิเลสมันมีนิพพานอยู่ นิพพานในอารมณ์ ในวัฏสงสารก็มีบุญบารมีให้เรา ได้สั่งสมนะ
อืม
เราไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะชดใช้กรรม แต่เราเกิดมาเพื่อ สร้างบารมี
ถ้ามองในทางนี้ก็มีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตอยู่ทีเดียวค่ะ
ทานบารมี ศีลบารมี เนคขมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมี เมตตาบารมี อุเบกขาบารมี
อืม
พระพุทธเจ้าเกิด ยอมเกิด10 ชาตินะ
เพื่อบำเพ็ญ
แต่ละบารมีเนี่ย
อืม
ชาติหนึ่งบารมีหนึ่ง
ค่ะ
เพื่ออะไร เพื่อจะได้ ให้เต็ม ฝึกปรือให้เต็มแล้วก็ ข้ามฝั่ง
อืมให้เห็นถึงความจริง
มหาสมุทรแห่ง ทะเลทุกข์ในสังสารวัฏได้
อืมค่ะ
พอข้ามฝั่งได้ก็เรียกว่าบารมีเต็ม บารมีนี่มัน เป็นอะไรที่เฉิดฉายงดงาม เป็น
ค่ะ
รังสี เป็นรัศมีของชีวิต
แล้วถ้าเกิดเราสร้างบารมีเกินตัวล่ะคะหมายความว่าบางคนจริงๆก็ลืมคิดไปว่าตนเองมีกำลังมีทั้งแรงด้วยก็ตามหรือว่า ทรัพย์สินก็ตามเนี่ยแล้วเกินกำลังอย่างนี้ควรจะคิดอย่างไรคะ
ก็ต้องลดลงมา ลดลงมาอย่าทำอะไรเกินตัว อย่าแบกก้อนหินขึ้นภูเขา มันหนัก
โอ้ แบกก้อนหินก็ว่าหนักแล้วนี่เดินขึ้นภูเขาด้วยก้อนหินด้วย
ใช่ฮะ เดินขึ้นภูเขา
ก็แปลว่าเราก็คงต้องดูว่าเราเท่าไหร่
ใช่ฮะ
แค่ไหน
พระพุทธเจ้าใช้คำว่ามัชฌิมาปฏิปทา
ค่ะ
ทางสายกลาง ทางสายกลางตัวนี้แหละ ที่ทำให้เรา อยู่กับกิเลส แต่กิเลสไม่ขย้ำเรา
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็น
นิพพานคืออะไร นิพพานก็คือการดับอารมณ์ ดับความทุกข์ในอารมณ์ ทุกครั้งที่เกิดโกรธ เกลียดอาฆาตพยาบาทอิจฉา เราดับมันทัน นิพพานเกิดแล้ว นี่ประโยคสุดท้ายของหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ย
ใช่ ค่ะ
นิพพานมีคำว่านิพพานด้วย
ก็เป็นอวสาน
นิพพานไม่ได้หมายความว่าการเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีก
ค่ะ
แต่หมายถึงการดับอารมณ์
ค่ะ
ระหว่างอารมณ์เนี่ย ไม่ใช่อารมณ์ระหว่างวันนะแต่อารมณ์ระหว่างอารมณ์ ที่มันเกิดตลอดเวลาวันหนึ่งเนี่ย เรามีกี่อารมณ์
โอ้หลากหลายมากค่ะ
เยอะไหม แล้วดับทันไหม
ไม่ค่อยทัน <laughs> ค่ะ
<laughs> พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบราคะเหมือนไฟโทสะเหมือนไฟโมหะเหมือนไฟราคะคิโทสะคิโมหะคิอคิก็คืออัคนีแปลว่าไฟ ที่มันเผาเราเวลาโกรธจัดเนี่ย ใช่ไหมมันเผา
ค่ะ
นั่นแหละเราดับมันทันเนี่ยปั๊บเนี่ยนิพพานเกิดแล้ว
ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวเราจะต้องกราบ สอบถามท่านเจ้าคุณอีกครั้งหนึ่งว่า
ใช่ฮะ
สงบกายใจเย็นเป็นนิพพานจะอวสานแห่งความทุกข์ได้อย่างไรนะคะจากเมื่อสักครู่อย่างไรวันนี้เป็นวันแรกของปี 2567 กราบขอคำอวยพรจากท่านเจ้าคุณให้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการเราอยู่ด้วยนะคะ
เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน เราจะดำเนินชีวิตใหม่ในปีใหม่ได้อย่างไรความจริงก็คือชีวิตเดิมนี่แหละปีเดิมนี่แหละเวลาเดิม ถนนหนทางก็เส้นเดิมแบบเดิม เพียงแต่ว่าเรา ขยับความคิดใหม่ ทัศนคติของมนุษย์ จะเป็นตัวกำหนดมนุษย์ อารมณ์ของมนุษย์ก็จะเป็นตัวกำหนดทัศนคติ และก็พฤติกรรมของมนุษย์ก็จะเป็นตัวกำหนดเส้นทางเดินว่าใครจะก้าวหน้าหรือเจริญบางคนไม่ได้เรียนสูง แต่ว่ามีทัศนคติที่ถูกต้อง คนคนนั้นก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้ เพราะฉะนั้น ในการดำเนินชีวิต ของเราสิ่งสำคัญที่สุดที่อาตมาภาพ อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดก็คือเรื่องของอารมณ์ เรื่องของทัศนคติเรื่องของ พฤติกรรมของเราอันไหนเราแก้ได้เรารีบแก้ ปีที่แล้วพฤติกรรมเรามีข้อไหนบ้างที่ทำให้เราเสียเงินเสียทองเสียอกเสียใจเสียธุรกิจเสียเพื่อนเสียมิตร เสียเวลา เสียสุขภาพ เราปรับใหม่เลย เปลี่ยนทัศนคติของเรา เปลี่ยนอารมณ์ของเราที่ให้มันไปในทางที่ สร้างสรรค์ดีขึ้น ผูกมิตรใหม่ เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้เป็นของขวัญชีวิตในปีใหม่นี้ขอเจริญพร
กราบค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้เราได้แนวทางในการปฏิบัติตนในช่วงปีใหม่ เปิดปีใหม่มาควรดำเนินตนอย่างไร เปิดปีใหม่มาแม้เราจะเกิดมาแล้ว อย่ามองว่าเกิดแล้วเป็นทุกข์ แต่เป็นการเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีนะคะ ก็ขอทุกท่านลองมองดูว่าเราจะดำเนินชีวิตโดยการสั่งสมสร้างบุญบารมีเราอย่างไรกัน ให้เราถึงจุดที่เราเป็นนิพพานมีความสงบเย็น นิพพานไม่ใช่เป็นความตาย แต่คือความสงบร่มเย็นแห่งอารมณ์นะคะ และในวันนี้เรายังมีการมอบปฏิทินธรรมคำกลอนพุทธทาสชุดชีวิตใหม่นะคะ ให้กับทุกๆท่านด้วย และเราพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ความหวังยังรอเธอ
ท่านที่สนใจรับปฏิทินธรรมคำกลอนพุทธทาสปี 2567 ชุดชีวิตใหม่นะคะ ช่วยกรุณาส่งซองเปล่าขนาด A4 ค่ะ ติดสแตมป์35 บาท ส่งมายังสำนักพิมพ์สุขภาพใจ ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ
ฉัน เป็นกำลังใจ